สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับ วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องครับจะพยายามถือกล้องให้นิ่งๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับนิเคอิจะเป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ โดยเลขอ้างอิงผมใช้เลขชุดที่ 3 เป็นหลักนะครับนิเคอินะครับ มันมี 2 รอบคือเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวจากเลขชุดที่ 3 นะครับนิเคอินะครับนิเคอิเลขของวันพฤหัสนะครับเลข 19 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวก็คือการเอา 19 นะครับ นะครับ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ คือการเอา 19 นะครับ 19 บวก 24 นะครับ ได้ 43 นะครับ 19 ลบ 24 ได้ 95 เป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ ย้ำนะครับ 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับนิเคอินะครับ ส่วนมันมี 2 รอบนะครับ ส่วนถ้าท่านจะตามในไลน์กลุ่มทุกวันก็ต้องบอกแบบนี้นะครับไลน์กลุ่มถ้าจะตามอ่านทุกวันก็ปีละ 600 บาทนะครับแบ่งไปกันไปนะครับ มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบไปที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ ลองบวกแล้วดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับ มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนก็คือยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับ อย่างนี้ครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันรอให้เลขมันถูกแล้วค่อยไปอ่านช่วงที่มันถูกครับ ส่วน วันอังคารวันพุธก็เป็น 97 นะครับ ก็ตามในไลน์กลุ่มเลยนะครับ ดูได้นะครับ97 นะครับ นะครับ997 นะครับ 97 นะครับจะถูกรอบบ่ายนะครับ บ่ายปิด 19 นะครับ นี่เคบ่ายปิด 19 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนิเคอิของวันพฤหัสนะครับ